ขอบคุณคุณสิทธิชัยทรัพย์สินสำหรับการรายงานสดจากวัดมหาธาตุวชิระมงคลครับ
ค่ะและในระหว่างวันที่ 15-18 มีนาคมนี้ที่จังหวัดกระบี่นะคะก็ได้เปิดให้ประชาชนค่ะได้เข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกซึ่งได้อัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณวัดมหาธาตุวชิรมงคลหรือว่าวัดบางโทงจังหวัดกระบี่เราไปฟังเสียงความรู้สึกของประชาชนในพื้นที่กันค่ะ
วัดมหาธาตุวชิรมงคลหรือว่าวัดบางโทงจังหวัดกระบี่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ได้รับการคัดเลือกในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกมาประดิษฐานให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวและเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งผมได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เดี๋ยวเราไปฟังกันแล้วว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขามีความรู้สึกผันพรือกันมั่งครับ
สารีริกธาตุที่ได้มาบ้านเรานี่คิดว่ามันยากค่ะถึงนี้มาได้มันก็ดีใจค่ะ <laughs> ตื่นเต้นกันมากค่ะนี่รำตั้ง500คนต่อวันนู้นนี่ก็รำด้วยค่ะ <laughs> โชว์มาทุกวันเลยค่ะโชว์มาตั้ง500คนนี่แต่ว่าแต่ซื้อเขาก็ไปเดินโชว์มาจากนู่นแล้วอ่ะถ้าเรียกทัดมาค่ะคือโชว์รำกันก้อนแบบนี้ถึงไปเดินจำลองกันก้อนแล้วนั่น500คนแต่ซื้อค่ะ
รวยควันปัญจครั้งปู่ครั้งยาครั้งทวดเราก็ไม่เคยพุทธเจ้ามาเยี่ยม นี่พุทธเจ้ามาเยี่ยมจากขนาดน้อยนั้น ดีใจบ่ลูกบ่หล้านว่าต้องให้มาเลย <laughs> มันเลย เพราะไม่เคยเห็นนะคนเขาไม่เคยเห็นนะไม่เคยเลย ดีใจ
บุญเนี่ยนะเรา
มีบุญเนี่ยมีบุญนะไปนู่นบายแต่ว่าบายนี่ ไปอยู่ ไปไหว้พระสวดมนต์สวดไร เหลี่ยม
โอ้ดีใจค่ะดีใจมากมาก ดีใจปลื้มใจบอกไม่ถูกเลยความดีใจนี่ ที่ว่าก็เหลือเป็นหนึ่งในป่าใต้ใช่ไหมต้องหาโอกาสเข้าไปกราบค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเพราะว่าที่เขาไปอินเดียเขาก็ไปไหว้นี่เลยนะเพราะว่าเราไม่ได้ไปอินเดียใช่ไหมไม่มีโอกาสได้ไปเราก็โอกาสมาถึงแล้ว โอกาสมันก็โอกาสมาหาเราแล้วเราต้องถือโอกาสให้ได้เข้าไหว้เลยค่ะ
ดีใจปลื้มใจ ที่ได้ลูกหลานได้เห็นได้ชมต่อวันที่15นี้
ความเชื่อส่วนตัวเราคิดว่าถ้าเราได้ไหว้สักการะนี่เราคิดว่ามันดีไหมครับ
ดีมากเลยเป็นสิริมงคลของกับตัวเองด้วย
ซึ่งพอคนมามากๆคนนี้เราแนมมันไหมค่าเราเตรียมของเตรียมอะไรค่าเราคิดว่าของค่ายดีไหมพี่วะ
ของค่ายดี
เตรียมไว้มากไหม
เตรียมไว้มากแม่ค้าก็มากด้วย เตรียมกัน มากมาย